กราบไหว้สา ถวายความเคารพ พระรัตนตรัยเจ้าแก้วตังสัพพการเป็นอย่างยิ่ง กราบไหว้สาพระมหาเถระเจ้าครูบาอาจารย์เจ้า พระภิกษุสงฆ์องค์เณรกุตนคู่องค์ที่ฟังรายการอยู่ยังวัดวาอารามต่างๆกราบไหว้สาแสดงความนับถือ ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรม ผู้อำนวยการสถานีวิทยุคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชา รองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อ เจ้าอาวาสวัดป่าตังเจริญเป็นอย่างยิ่ง เจริญพรญาโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟังทุกท่านติดติดตามฟังรายการธรรมะจากยอดดอยภาคเช้า ดำเนินรายการโดยกระผมอาตมาภาพ พระวรรณชัย ชยานนโทวัดพุทธศรีคีรี ตำบลบ้านแปะอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ ได้นำรายการนี้ มาพบปะศรัทธาเป็นประจำหนึ่งชั่วโมงเต็มตั้งแต่หกโมงเช้าไปจนถึงเจ็ดโมง ในวันอาทิตย์ภาคเช้า มาปากันทุกวันอาทิตย์ภาคเช้าถ้าบ่ติดขัดอย่างใดอย่างหนึ่ง จะใดนั้นต้องขอขอบคุณ เจ้าของสถานีทุกๆสถานี ที่นำรายการนี้ ออกอากาศให้ญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง เป็นประจำ บ่ว่าภาคค่ำภาคเช้า สถานีวิทยุต่างๆนั้น ได้นำรายการธรรมะของครูบาอาจารย์คลื่นสีขาวเพื่อชาวประชานี้ ออกอากาศให้ญาติโยมศรัทธาสาธุชน ได้รับฟังธรรมะ เพื่อก้อนไกลเอาหลักธรรมะ มาใช้กับชีวิตประจำวัน นำธรรมะเหล่านั้น มาใช้ในชีวิต ศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง ทุกวันนี้ ญาติโยมศรัทธาสาธุชน สถานการณ์ต่างๆความเป็นไปของวิถีชีวิตก็ดี ของบ้านเมืองก็ดีของประเทศชาติของโลกก็ดี มันก็แปรปรวนไปตามสถานการณ์ การเวลามันผ่านไปญาติโยมศรัทธา วันนี้มาปาการภาคเจ้า มาอู้มาจ๋า มาสนทนาธรรมกัน ตามปกติธรรมดา ญาติโยมศรัทธา มาปากันนี้เพื่อมาอู้มาจ๋า ญาติโยมศรัทธาสาธุชนที่ติดตามฟังธรรมะ บางคนก็โอ้เข้าใจปฏิบัติธรรม นะโทรมาถาม นะการปฏิบัติธรรมพ่อง วิถีชีวิตที่ฮ้อนให้ลำบากพ่อง เป็นปกติธรรมดา นะของแต่ละคนแต่ละท่านนั้น ย่อมประสบ นะวิถีชีวิตอาจจะบ่เหมือนกัน บางคนก็มีความสุข นะ แต่บ่พอมีคนที่มาเล่าให้ฟังเท่าใดนัก จะมาเล่าให้ฟังส่วนใหญ่ก็ เรื่องของความทุกข์ที่เกิดขึ้นว่าจะแก้ไขอย่างไร อันนี้เป็นประสบการณ์ของแต่ละคนแต่ละชีวิต ที่ได้เกิดมาในโลกนี้ ก็ขอบอกว่า เกิดมาในโลกนี้นั้น เรื่องความทุกข์นั้นหนีบ่พ้น ต้องเจอทุกๆคนนั่นแหละ ทุกคนหนีบ่พ้น ต้องศึกษาความทุกข์ให้รู้ ต้องเข้าใจความทุกข์คือดี อุปสรรคต่างๆเกิดขึ้นนั่นแหละ เป็นเครื่องหล่อหลอม เพื่อจิตใจของญาติโยมศรัทธา มีความเข้มแข็ง มีความ เหนียวแน่น มีความสามารถ มีความชำนาญในการจะดำเนินชีวิต คือปลอดภัย ในวัฏสงสารนี้ยิ่งขึ้น เพราะว่าเกิดมาในโลกนี้มีแต่ความทุกข์ ท่านอาจารย์ นั่นแหละโยมเข้าใจดีแล้ว เข้าใจถูกแล้ว ที่ว่าเกิดมามีแต่ความทุกข์ นั่นแหละพุทธศาสนา ถึงเกิดขึ้นมา สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย ปีก่อน ที่พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้ กว่าจะสร้างบารมีมาได้ เสียส่งไข่แสนมหากัปก็เพราะค้นหา แนวทางพ้นทุกข์ วันแต่ละคนที่โทรมาหาส่วนมาก ก็จะมีแต่ความทุกข์มาเล่าฟัง นี่แหละความทุกข์เหล่านี้แหละที่ศรัทธาเจอก็ถูกต้องดีแล้ว ว่าคนเฮาเกิดมานั้นมีแต่ความทุกข์เป็นบอกแบบนี้ วันนี้ถ้าจะฟังธรรมะอยู่ เพราะว่าคลื่นไปถึงภาคเช้า นะ ก่อนหน้านั้นก็ไม่ได้ฟังเท่าไรนัก เช้านี้น่าจะได้ฟัง เนี่ยเรื่องความทุกข์นี่ มันเกิดขึ้นอยู่กุฏิ เมื่อใดในโลกนี้ คนที่เกิดมาแล้ว บ่มีความเมตตา บ่ได้ศึกษาศีลธรรม บ่ได้ปฏิบัติธรรม บ่ได้สนใจเรื่องนี้ เอาแต่จะเสาะหาความสุขมาใส่ตัวเก่า เป็นความคิดที่ ผิดไปหลายๆประการ ในโลกนี้ต้องศึกษาความทุกข์ด้วย ชีวิต ความมืดจะเข้ามาแทนที่ บางคนถึงกับว่าต้อง ทำลายชีวิตตัวเก่าอย่างที่เคยบอก นะถึงเอาบ่อยู่ เพราะฉะนั้น เมื่อความทุกข์เข้ามา อันนั้นแหละเมื่อใดจะพ้นทหาสารขนาดไหน ญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง แม้จะลำบากยากแค้นขนาดไหน อดทนเอา ขันติคือความอดทน บุคคลที่อดทนสิ่งที่อดทนได้ยาก เป็นบุคคลที่ประเสริฐ เมื่อศรัทธามีความทุกข์ ศรัทธาจะจะต้องใช้ความอดทน อย่าได้ทำลายชีวิตตัวเขานี่วันนั้นโทรมาโอ้บอกมาได้แล้ว อยู่ไปเถอะ จะเป็นจะได้ก็ตาม ลมหายใจ ลมหายใจสุดท้ายคือดับไปเป็นธรรมชาติคนเดียวเพิ่น ลมหายใจสุดท้ายนี่เป็นเครื่องหมายมีค่ามหาศาล เพราะดวงจิตดวงสุดท้ายนี่มีความหมายมหาศาล เพราะโยมจะได้ทุกข์ใจ ทำใจเบาๆสบายสบายบอก คือมันตายไปโดยธรรมชาตินั่นแหละคือมันดับไปธรรมธรรมชาติ ไม่ใช่เราไปดับมัน คือร่างกายมันดับลงไปโดยธรรมชาติ ร่างกายมันจะพังคือพังไปโดยธรรมชาติ ไม่ใช่เราทำอะไรให้มันพัง บ่ได้เด็ดขาด บอกเปิ้นไปอย่างนั้น เนี่ยโลกนี้มีปัญหาทั้งนั้นแหละ เกิดมาในโลกนี้โชคดีเนี่ยจะมาแก้ปัญหาก็มาแก้ปัญหาบนโลกมนุษย์นี้ จะไปแก้ปัญหาที่ภพใดภูมิใด ปัญหาที่เกิดขึ้นในโลกนี้ หรือว่าปัญหาจะได้ก็ตามที่ได้เสวยกรรม ในภพภูมิต่างๆนั้น เราจะต้องมาแก้ไข ที่ในมนุษย์นี้ ด้วยการทำความดี ในการให้ทานรักษาศีลภาวนา นี่แหละการแก้ไขชีวิต นะ แก้ไขชีวิตด้วยการให้ทาน เพื่อเกิดมาพบต่อไปชาติต่อไป จะได้บ่อัตคัดขัดสน รักษาศีลเพื่อสุขภาพร่างกาย ภาวนาก็เพื่อ ความรู้แจ้ง ในการจะออกจากวัฏสงสาร ออกจากความทุกข์ที่เกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นเล่า เมื่อใดเกิดมาในโลกนี้ ย่อมมีความทุกข์อยู่ร่ำไป วันนักก็น้อยแหละ ต้องมีเป็นแน่แท้ จะรวยล้นฟ้า ก็ยังมีความทุกข์อยู่ดี จะบ่รวยก็มีความทุกข์อยู่ดี เนี่ยศรัทธาบางคนเข้าใจผิด พยายามค้นคว้า ต้องการรวยแล้วรวยแถมมาคนมาบอกว่า อันนี้ศรัทธาเอ้ย ความเข้าใจ แต่ถ้าเข้าใจว่าโลกนี้ไม่มีแต่ความทุกข์ ร่างกายนี่ก็มีแต่ความทุกข์ ตื่นขึ้นมาก็ต้องทำ หน้าที่แล้ว ทำความสะอาด บนใบหน้า อันยังจะปานนั่นศรัทธา ต้องทำความสะอาดแล้ว ต้องบริหารธาตุขันธ์แล้ว ร่างกายนี่มันทุกข์ปานใด ขนาดไหน อันนี้ทุกคนนี่บ่พ้น ว่าภายนั้น บอกว่ามีความสุขที่สุดแต่ความทุกข์เกิดขึ้นอยู่ตึงวัน แม้จะรวยล้นฟ้าก็ดี แม้จะมีสมหวังในวิถีชีวิตอย่างอื่น แต่ความสมหวังของร่างกายนั้นบ่เกิดขึ้น ความทุกข์มี เป็นแน่แท้ ร่างกายจะมีความสุขตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นไปบ่ได้ ความทุกข์เกิดขึ้น ว่าเวลาในเวลาหนึ่ง ในร่างกายของคนเฮานี้ เจ้ามาเอาละ ต้องทำความสะอาด บนใบหน้า หลังจากนั้น จะต้องเอาอาหารให้เปิ้น จะต้องเสริมร่างกาย ต้องเสริมเป็นแน่แท้ ถ้าเฮาบ่เสริมความทุกข์ก็เข้ามาเยือน นะความทุกข์ก็เข้ามาเยือน บางคนก็พยายามบังคับ ต้องการไปแย่การเจ้า บังคับด้วย นะอาหารบางชนิด คือบ่ต้องฮือหิวข้าว ทำให้ร่างกายกระเทือนแทนแล้ว ธรรมดาร่างกายต้องการภาคเจ้า ภาคเจ้าเป็นที่สิ่งที่มีค่าที่สุด เนี่ยศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง ภาคเจ้านี่มีค่าที่สุด นะร่างกายต้องการ ศรัทธาสาธุชนเนี่ยความทุกข์มันเกิดขึ้นแต่แต่ตื่นมาแล้ว เรื่องอย่างอื่นว่านะความทุกข์เกิดขึ้นในร่างกาย เพราะฉะนั้นพยายามคนเฮา พยายามรักษา ร่างกายไว้ให้ดีไม่จะทุกข์ วิธีการในพระพุทธศาสนาบางคนคือพอ ในการเกิดดับ นะในการเกิดดับ นะญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง บางคนก็พอลมหายใจเข้าออก บางคนก็กำกับโดยพุทโธก็มี เนี่ยความคิด ถ้าเมื่อใด ความคิด อยู่ที่ลมหายใจ อันนั้นแหละ ถือว่าศรัทธาได้ พัฒนาคุณภาพจิตของตัวเก่าขึ้นมาแล้ว วันละหนึ่งครั้งก็ยังดี บางคนบ่เคยฮู้เลยเกิดมา บ่ได้เจอแนวทางพระพุทธศาสนา ญาติโยมศรัทธา บ่ได้เจอแนวทางในการที่จะทำจิต ของตัวเก่านั้นคืออยู่กับที่ คือได้พักผ่อน มีหลายคนที่โทรเข้ามาหา บอกว่าเบื้องต้นบ่ใจยาก ทำแบบนี้แหละ ดูแลตัวเก่าให้ดีๆร่างกายเราก็ต้องดูแลจิตใจก็ต้องดูแล กายกับใจนี่แหละต้องค่อยๆ ดูแลไปเถอะน้อยเถอะหน่อย อย่าพลาดเด็ดขาด ถ้าพลาดไปแล้วหมดหวังเลย โอกาสที่จะมา เป็นมนุษย์แห่ง บ่ใจของง่ายๆบ่ใจอยู่ตายจากโลกนี้ไปแล้วจะมาเกิดเป็นคนทันที บ่ใจแบบนั้น ญาติโยมศรัทธาเอ้ย นี่บุญเก่า วันนั้นมีโยมถาม ว่าต่างประเทศเพิ่นลบลาฆ่าฟันกัน เพิ่นตายไปแล้วจะไปที่ไหนโอ้อันนั้นของต่างประเทศจะไปกึด นะกึดในตัวเฮานี่แหละในประเทศเฮานี่แหละกว้างใหญ่ไพศาลประเทศไทยนี่ แผ่นดินสยามนี่ เนี่ยไม่ใช่ทั่วเถอะ เฮาก็มาดูแลร่างกายเฮานี่แหละ เพิ่นจะไปเกิดที่ไหนก็แล้วแต่ บุญเพิ่นว่าพอในการจะมาพบปะพระพุทธศาสนา บุญเปิ้นว่าพอที่จะได้เข้าใจแนวทางในการพัฒนาคุณภาพของจิตดวงนี้ของร่างกายนี้ร่างกายนี้จะพัฒนาจะได้ก็ตามเพียงแต่ดูแลซ่อมแซมดูแลและซ่อมแซมเท่าที่จะเป็นไปได้ถ้าซ่อมบ่ได้แล้วซ่อมแซมบ่ได้แล้วปล่อยไปเป็นธรรมชาติแต่จิตใจนี่แหละยิ่งดูแลยิ่งเจริญขึ้นติ๊กๆนะยิ่งดูแลนะยิ่งทนุถนอมดวงจิตของตัวเก่านี้ดวงจิตดวงใจนี้ก็จะเจริญไปเรื่อยๆแม้ร่างกายมันพังไปแล้วจากโลกนี้ธาตุทั้งหลายดินน้ำลมไฟเป็นต้นสลายไปแล้วก็ตามแต่ดวงจิตของศรัทธานั้นบ่ได้สลายดวงใจศรัทธาบ่ได้สลายญาติโยมศรัทธาจะต้องไปเรื่อยๆบ่มีที่สิ้นสุดเวียนว่ายตายเกิดบ่ฮู้จบเนี่ยอย่างไรบ่ต้องไปเวียนว่ายแล้วมีแนวทางเดียวในพระพุทธศาสนานี้ต้องเจริญสติญาติโยมศรัทธาเจริญสติหูตามความคิดตัวเก่าเอาคิดอันอย่างอยู่สามารถควบคุมได้ถือว่าคนนั้นมีความสามารถสูงขึ้นมาแทนในชีวิตประจำวันของชีวิตหนึ่งๆที่ได้เกิดมาในโลกนี้ที่ได้เจอพระพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟังพยายามเนอะในการได้เกิดมาแต่ละครั้งไม่ใช่ของง่ายๆเป็นที่สิ่งที่ยากหนักหนาแต่นะชีวิตก็จะอยู่ได้ปลอดภัยบ่ถึงร้อยปีญาติโยมศรัทธาเอ๋ยจะอยู่ร้อยปีได้อย่างไรเกินร้อยปีนี้บ่กี่คนมีอยู่หลงเหลือให้ศึกษาได้เรียนรู้ชีวิตของคนที่อยู่ได้ร้อยกว่าปียังมีฮือหารเก้าสิบฝ่ายก็มีเพิ่นก็อยู่ไปตามอัตภาพตามกรรมอายุมั่นยืนยาวเพิ่นว่าร้อยเศร้าปีเนื้อปานปอนฮือการร้อยเศร้าปีอย่างนางวิสาขามหาอุบาสิกาในพระพุทธศาสนาอายุร้อยเศร้าปีสุขภาพแข็งแรงนะอยู่ดีมีสุขแต่เมื่อความชราเข้ามาถึงพระพุทธเจ้าก็หันพระอานนท์เมื่อหันพระอานนท์เหมือนนึกถึงพระพุทธเจ้าที่นิพพานไปแล้วญาติโยมศรัทธาพระอานนท์ไปที่ไหน นะยกมือไหว้สา นึกถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธะ ที่พระ อานนท์ต้วยไป นะพระอานนท์ต้วยไป โดยอุปถากพระพุทธเจ้า จนถึงพระพุทธเจ้าเข้าสู่พระนิพพาน อายุแปดสิบปี แต่พระอานนท์ได้อยู่ต่อไปแถม ถึงอายุร้อยเก้าปี ญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟังลองคิดเอา เนี่ย มาแค่แปดสิบปีเนี่ย บางคนก็อายุแปดสิบปลายถือว่าอายุนักเหลือองค์พระสัมมาสัมพุทธะ แต่จะไปฮื้อ บางคนบอกแบบนี้ เป็นอย่างพอความเคลื่อนไหวของต่อเก้านะกะ เวลาเตียวไปหาเพื่อนหาฝูง เตียวไปแยกการห้านแยกกันนี่ ก็ก้อยกำหนดพอไปตัว มันก็ตึงได้ ถ้าทำแบบนั้น เป็นการพัฒนาคุณภาพจิต คุณภาพใจของตัวเก่า คือเจริญรุ่งเรืองไปเรื่อยๆมีการพัฒนาจิตใจนี่ ก็นำว่าเกิดสิบแปดแล้ว บ่สามารถจะไปวัดไปวาได้ท่านอาจารย์แข้งขากับบ่เมืองเก่าแล้วสาธุชนท่านผู้ฟัง เข้ามาใหม่คำหนึ่ง อันต้อง นำรายการนี้จัดท่านผู้ฟังไปก่อน คือเจเจได้ตัดไปที่ทางสถานี เพราะว่าอินเทอร์เน็ตบ่อำนวยสถา บนดอยนี่ข้ามมานี่ก็โทรกันบ่ได้อู้บ่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นขออภัยตัว ถ้าเสียงนี้ไปสู่สถานีอยู่ฮือ สถาได้ทราบฮู้มาปากันเมื่อค่ำกำหนึ่ง สองทุ่มเป็นต้นไป เจ้าวันนี้จะมีการไปทำบุญ ที่วัดดับภัยเนี่ยศรัทธา นะปากันไปเนอะ นะวัดดับภัยฟังชื่อก็ แน่นอนอยู่แล้ว นะสร้างบารมีสร้างพระธาตุเจดีย์เอาละภาคเจ้านี้ นำรายการจัดผู้ฟังไปก่อน พออินเทอร์เน็ตบ่อำนวย ขอความผาสุกความสวัสดี ความเจริญรุ่งเรืองความบ่มีทุกข์บ่มีภัย คือเกิดขึ้นแก่ญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง